สวัสดีครับ มาพบมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ตามสโลแกนครับ เสร็จจากงานหลักมุ่งสู่งานครัวครับผม วันนี้มีอะไรมาเสนอ เรามาตามดูกันครับผม นี่ครับ ผัดหัวไชโป๊ไส่ไข่ มาดูกันนะครับ หน้าตามจะเป็นแบบไหน นี่หัวไชโป๊เราล้างแล้วนะครับ คือถ้าไม่ล้างมันจะหวานมาก หวานออกเค็มๆ แต่ทีนี้เราล้างมาแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนเริ่มการทำเลยครับผม ติดแก๊สครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ไฟเบาๆครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป กระทะร้อนแล้วเราก็ใส่ กระเทียมดองลงไปครับ เอ้ยกระเทียมกระเทียมเจียว พูดผิดครับ พูดผิด นี่ครับ ใส่ไข่สามฟองครับ เดี๋ยวได้ที่แล้วนะครับ ปอกไข่ใส่ลงไปครับ เร่งไฟนิดนึงครับ ใส่หัวไชโป๊ลงไปครับ น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ รสดีครับ ตามด้วยชูรสครับ ออกแก๊สนิดนึงครับ ง่ายๆครับวันนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆสไตล์เขยอีสานครับ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับ ผัดหัวไชโป๊ะใส่ไข่ครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามโปรดกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้สรรหาเมนูแปลกๆมาให้ท่านผู้ชมชมกันครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับช่องเขยอีสาน Channel บ๊ายบาย ท้องร้องแล้วครับ ไปกินข้าวก่อนครับ